สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแหวนก็มีกิจกรรมดีๆค่ะ มาฝากเด็กๆ นั่นก็คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ ในการเล่านิทานนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ อยากทราบไหมคะ ว่านิทานที่คุณครูแหวนนำมาเล่าในวันนี้จะสนุกมากน้อยแค่ไหน ถ้าอยากทราบแล้วนะคะ แล้วมาชมสื่อตัวละครกันก่อนดีกว่าค่ะ แล้วมาดูสื่อตัวแรกกันเลย นี่เลยค่ะ อะไรคะเด็กๆ นั่นก็คือเจ้าสิงโตนั่นเองค่ะ สื่อตัวละครตัวที่สองนะคะ นั่นก็คือเจ้าหนูนั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ ทราบสื่อตัวละครเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมถ่ายชื่อนิทานให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วคุณครูแหวนจะเฉลยท้ายคลิปนั่นเองค่ะ พร้อมหรือยังคะ ที่จะฟังนิทานกับคุณครูแหวน ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
ราชสีห์ตัวหนึ่งกำลังนอนหลับสบายในป่า หนูตัวจ้อยวิ่งผ่านมาด้วยความซุกซนก็เผลอไต่ขึ้นไปบนร่างของราชสีห์
ราชสีห์ตกใจตื่นขึ้นมาพร้อมกับคำรามด้วยความโกรธแล้วตะครุบหนูไว้ได้ หนูกลัวจนตัวสั่น ร้องขอชีวิตว่าโปรดไว้ชีวิตข้าเถิดท่านราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ข้าอาจช่วยเหลือท่านได้ในวันข้างหน้า ราชสีห์ได้ฟังก็หัวเราะลั่นฮ่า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 พร้อมกับพูดว่า หนูตัวเล็กอย่างเจ้าหรือจะช่วยเหลืออะไรข้าได้ แล้วราชสีห์ก็ปล่อยหนูไป วันหนึ่ง ราชสีห์โชคร้ายไปติดบ่วงของนายพราน ราชสีห์ร้องครวญครางและพยายามดิ้นรนแต่ก็ไม่สามารถหลุดจากบ่วงได้ ช่วยด้วย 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 ใครเขาได้ช่วยข้าที ช่วยด้วย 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 หนูจำเสียงร้องของราชสีห์ได้จึงรีบวิ่งมาช่วย หนูกัดแทะบ่วงทีละนิดจนบ่วงขาด ในที่สุดราชสีห์ก็หลุดจากบ่วงด้วยการช่วยเหลือของหนูนั่นเองค่ะ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ผู้มีเมตตาย่อมได้รับความช่วยเหลือในยามที่ลำบากนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับนิทานที่คุณครูแหวนนำมาฝากในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ยเอ๊ะ เด็กๆหลายคนนะคะ ก็น่าที่จะทายชื่อนิทานถูกแล้ว นิทานเรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่าราชสีห์กับหนูนั่นเองค่ะ เด็กๆที่ทายถูกเยี่ยมมากๆเลยค่ะ อยู่ที่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ แล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ